สวัสดีนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ tangmoe159 นะครับ วันนี้ผมอยู่กับเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ผมจะพาไปเอา item หรือว่าของต่างๆ แบบฟรีๆ แบบว่าไม่ต้องมีการยิงกันให้เจ็บตัวนะครับ ก็เป็น item ตั้งแต่เราเริ่มเกมเข้ามาได้สักสอง quest สาม quest นะครับ ตอนนี้ผมจะต้องไปทำภารกิจหลักนะครับ ไปที่ Afterlife นะครับ คือยังไม่ได้ไปนะครับ จะไปเอาตรงนี้ได้ก็ต้องใช้ สิบสอง ชื่อเสียงนะครับ ต้องมี สิบสอง ชื่อเสียงตรงนี้นะครับ Cyberware นะครับ ต้องมีนะครับ เส้นเอ็นเสริมกำลังนะครับ คือต้องมี สิบสอง ชื่อเสียง แล้วก็เส้นเอ็นเสริมกำลังให้ Ripperdoc ใส่ให้นะครับ ก็คือซื้อที่ Ripperdoc ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ต้องมีเงินประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ก็จะได้เส้นเอ็นเสริมกำลังมา วิธีการทำให้ชื่อเสียงขึ้นมาไวๆก็คือไปทำ quest รองหรือว่าไปทำงานที่ไม่ใช่ quest หลักนะครับ ชื่อเสียงก็จะขึ้นไวอยู่นะครับ ตอนนี้ผมจะบอกแผนที่คร่าวๆว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ที่จะไปเอาของนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตรงท่าเรือนะครับ จะเป็นตรงเรือตรงนี้นะครับนะครับ ซูมออกมา อยู่ในย่านวัดสันนะครับ คือซึ่งผมจะออกจากวัดสันยังไม่ได้นะครับ ก็ยังไม่ผ่านตรงนี้ไป ตรงนี้นะครับ ย่านวัดสันท่าเรือนะครับ ด้านบนซ้ายมือนะครับ ผมจะซูมออกให้ดูนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ คือตรงนี้จะเป็นที่ทำภารกิจในช่วงหลังที่เราจะต้องไปเอารถของจอนนี่นะครับ รถปอร์เช่ของจอนนี่จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ตรงฐานตรงนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ ให้วิ่งตรงจะเป็นไปที่ท่าเรือเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับต้องมี item นะครับ เส้นเอ็นเสริมกำลังนะครับนะครับ ซึ่งตู้คอนเทนเนอร์ตรงนั้นนะครับ ยังไม่ได้เปิดนะครับนะครับ เราจะเปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเพิ่งเริ่มเกมมา ก็ผมจะพาเข้าวิธีแรกก็ แล้วก็เอารถเข้าไปจอดนะครับ พารถเข้าไปจอดนะครับ ไม่ต้องสนใจเรื่องกล้องเรื่องอะไรนะครับ โดนเข้าให้ เนี่ยครับ ข้ามมาเลยครับ ไม่ต้องสนใจเรื่องกล้องเรื่องอะไรนะก็จะไม่มี ศัตรูเลยนะครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันยังไม่ถึงนะครับ ตรงนี้นะครับ คือเราเพิ่งเริ่มเกมมาได้นิดเดียวแล้วก็ เข้ามานะครับ คือเรามาเก็บของ มาหาเก็บของไว้ใช้ก่อนนะครับ ช่วงต้นเกมได้เลยครับ จะได้ไม่ต้อง มาเก็บช่วงหลังครับ ก็คือเอาไปใช้ก่อนนะครับนะ จะมีส่วนประกอบ item ระดับหายากอยู่ด้วยนะครับ เราก็เก็บไปได้นะครับ คือไม่ต้องมีการยิงกัน ก็ไล่เก็บให้หมดนะครับ ผมจะไล่เก็บให้หมด นะครับ มีบาวแซกนะครับ เก็บไว้ใช้งาน คือจะไม่มีคนอยู่เลย เพราะว่า ยังไม่ถึงคิวแสดงนะครับ ประมาณนี้ เราก็เก็บ item ไปใช้ก่อน มีเสื้อเกราะด้วยนะครับ หายาก เก็บให้หมดนะครับ item หายาก นะครับ ส่วนประกอบ item หายาก ก็จะมีหลายชิ้น ส่วนเรื่องปั๊มเงินเพื่อนๆก็น่าจะรู้วิธีการปั๊มอยู่แล้วนะครับ มีวิธีการปั๊ม พอมันถึงตรงนี้ก็ออกไปเลยครับ ทะลุไป ตรงเรือนะครับ จะเห็นเรือนะครับ ตรงนี้จะเป็น ตรงสำคัญนะครับ ให้เราไปที่เรือ ก็ขึ้นไปเลย ไม่มีศัตรูนะครับ นะครับ ตรงนี้ เราจะเปิดไม่ได้นะครับ ตรงนี้ ถ้าเปิดก็ใส่รหัสอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เราก็ใช้วิธีการสแกนนะครับ สแกนนะครับ ปิดห้องนะครับ ปิดใช้งานจากระยะไกลนะครับ ประตูก็จะเปิดให้เลยครับ ประมาณนี้ ก็เข้ามาที่ห้อง ที่เป็นบอสนะครับ ตัวสุดท้ายที่เราต้องเคลียร์นะครับ ก็จะได้ดาบคาตานะ ตัวนี้เป็นระดับทั่วไปนะครับ แล้วก็ส่วนปืนตรงนี้เรายังเก็บไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องไปเคลียร์กับบอสก่อนนะครับ ก็จะเก็บปืนพวกนี้ไปนะครับ ยูคิมุระหายากนะครับ แกลส อาซูรา อาเนต มาซามุเนะ พาริกานะครับ เก็บให้หมด ก็จะเข้ามาในห้องนี้ได้แต่เก็บปืนตรงนั้นไม่ได้แค่นั้นนะครับ ก็ไปเก็บบนเรือต่อนะครับ ของดีไม่เก็บเป็นขยะไปผ่าตัด จะได้ชุดสูทนะครับ ตรงนี้ ก็นี่ครับ เราจะได้คาตานะไม่ธรรมดานะครับมาอีกเล่มหนึ่งถือว่าได้ของเยอะนะครับเป็นการไม่ต้องเสียลูกปืนนะครับ เสี่ยง เสี่ยงปะทะนะครับ เลี่ยงปะทะมาเก็บของก่อน ก็ประมาณนี้ ส่วนอีกทางหนึ่งที่เข้ามาได้ตรงนี้ก็คือ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับอีกทางหนึ่งที่เข้ามาได้ก็จะเป็นตรงนี้ ตรงกำแพงนะครับ นะครับกำแพงตรงนี้ นี่นะครับ คือเราสามารถเข้าได้จากตรงนี้ อีกที่หนึ่ง นะครับ ก็จะเข้าไปถึงตัวเรือ คือตรงนี้จะเข้าได้สองทาง แต่ต้องมี เส้นเอ็นนะครับ กระโดดสองชั้นนะครับ ก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ ก็จะได้อาวุธมาเพียบเลยนะครับแล้วก็ item สมกับ item หายากก็ได้มาด้วยแล้วเราก็เอาไปปั๊มเพิ่มเองนะครับก็จะทะลุมาตรงนี้ นะครับ อันนี้สำหรับผู้เล่นที่กำลังเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นเล่นแต่ ทำ quest ยังไม่เยอะหรือว่าอยากเก็บของก่อนก็มาเก็บได้เลยครับตรงนี้ ก็ เพื่อนๆที่เข้ามาดูก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีคลิป ดีๆหรือทริคดีๆเดี๋ยวจะมาบอกอีกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีนะครับผม